ถ้าคุณมีปัญญา แต่คุณไม่มีความรู้ คุณไม่มีความสามารถ คุณไม่มีความชำนาญ คุณไม่มีประสบการณ์ คุณจะทำได้ไหม ทำไม่ได้ ปัญญามันเกิดจากประสบการณ์ มันเกิดจากกึ๋น มันเกิดจากสภาวะความเชี่ยวชาญ มันเกิดจากความที่เราใจกล้า ที่จะทำมัน แล้วความใจกล้านี้ถ้าเราไม่เคยทำ ถ้าเราไม่ใจกล้า เราจะทำมันได้ไหม ทำไม่ได้ ถ้าทำแล้ว ตัดสินใจแล้ว ลองผิด ลองถูก ได้ผลลัพธ์หรือไม่ได้ผลลัพธ์ ช่างมัน ให้มันเป็นปัญญาในสมองเพื่อรู้เท่าทันมันว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันจะไปอย่างไรต่อ ฉันจะทำอย่างไรต่อ เพื่อได้เงินทีเนี้ย เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว เรามีความรู้แล้ว เรามีปัญญาแล้ว
อะไรมึงเล่นยังไงเนี่ย
หน้าที่ต่อไปคือเสกสร้างเงินกลางอากาศลูก เสกสร้างเงินกลางอากาศอย่างไรคะ ใช้คำว่า จับเสือมือเปล่า ทำไมน้องถึงเลือกทำที่แบรนด์ V Success คุณรู้ป่ะ ใครที่ชอบธุรกิจจับเสือมือเปล่าน้องบอกเลย คุณมาอยู่ในแบรนด์ V Success แล้วคุณมาเรียนรู้หลักวิธีการทำออนไลน์ คุณจะจับเสือมือเปล่าได้แบบง่ายมาก